วันนี้เราก็จะมาเล่น The Password Game นะครับผมเกมในเว็บไซต์นะครับตอนนี้เราเลือกรหัสผ่านก่อน
โอเค
อะไรดีวะเนี่ย Your password must be at least five characters must include a number นี่เอาเป็นนี่หนึ่ง Crispy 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 must add up to twenty-five โวไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ตัวอักษรต้องบวกกันได้ยี่สิบห้าเป็นอ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ไหนมันเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองพิมพ์ไปมั่วๆไป อะไรอ่ะ ไม่ work เลย
A few moments later.
เจ็ดสิบสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบยี่สิบห้าไหมอ๋อ หลักทุกหลักต้องบวกกันได้ยี่สิบห้า Month of the year Crispy January แล้ว สปอนเซอร์ January Shell แล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย โรมัน โอ้โห ตายห่า Multiply to สามสิบห้า C นี่มัน C นี่มันเกินสามสิบห้าเนี่ย คูณกันอ่ะ ต้องเป็น V I I อ่ะ V I I แล้วก็ V โอเค Captcha N N B C G B อ่ะ นี่ข้ามไปเลยสามอัน Today's Wordle Answer สงสัยคงเป็นเชลมั้งเนี่ย
Nice.
จะไปรู้ไหมเนี่ย พระจันทร์วันนี้ กี่ค่ำวะ โอ้ย กี่ค่ำวันนี้กี่ค่ำเนี่ย นี่ วันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำโอเค ขึ้นสิบห้าค่ำเอารูปพระจันทร์เต็มดวง อ่า ฟูมูอีโมจิมา มาก๊อปแปะ เอ้าเอ้า Current phase of the moon ถ้ามันขึ้นสิบสี่ค่ำใช่ไหม ก็แปลว่ามันต้องเป็นอ่ามา นี่นี่อันนี้ มาสิบสี่ค่ำใช่ไหม นี่ได้ละอะไรเนี่ยเฮ้ย what the fuck bro อยู่ที่ไหนวะเนี่ยโลโบกูโรเคนยาเลย หรือเฮียอะไรบูก้า บูก้า ประเทศเฮียอะไรอ๋อประเทศอะไรบูก้าวะ เมืองวะเนี่ย อ่า map map ประเทศอะไร เวเนซุเอลามั้ง เวเนซุเอลาเอ้าไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ อันนี้นี่ประเทศโคลอมเบีย โคลอมเบีย เออ ได้ละ Your password must include a leap year. Leap year leap year อะต้องเป็นต้องเปลี่ยนตัวเลขก่อน เอาเป็น สองพันยี่สิบ แล้ว สองพันยี่สิบ ก็จะบวกเป็น สี่ สี่ ห้า แล้วก็ สี่ สี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า โอเค สิบหก โอ้โห Best move in algebraic chess chess notation คือไงวะ มามาศึกษาการเล่น chess chess tutorial ได้แล้ว สุดยอดได้แล้ว โอเค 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 this is my chicken paw มาก๊อปไข่ ไป Atomic number โอ้ Atomic number ไหน Atomic number อยู่ตรงไหน Atomic number ถ้าอยู่ด้านบนก็โอเค มา วานาเดียมยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกกับ I ใช่ไหมห้าสิบสาม ห้าสิบสาม เจ็ดสิบเจ็ด ร้อยห้าสาม ซัลเฟอร์สิบหก สิบหกกับยี่สิบสามอ่ะ ร้อยเก้าสองอ่ะแปด แปด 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 ออกซิเจนอ่ะ โอ all the vowels in your ต้องเป็นตัวหนาด้วยอ๋อนี่มีปุ่มโบอ่ะ มา หนา หนา วันนี้ง่ายๆครับโอ้ชิว โอเค เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ย อ่า เอาจริงดิ โอ้โห ตัวหนา ตัวหนา แล้วก็ โอ ฮะ ยังยังไม่สตรองอีกเหรอ ต้องสตรองยังไงวะ มา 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 อ่ะ ไป ไป Your password must contain I am love โอเค ตัวโอเคก็สบายอย่างนี้ ไม่ต้องมาจุดไฟใส่ข้อความกูอีก R X A เจ็ดบวก ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ของคลิป เอ้า พออดอาหาร อ้าว จบเกมแล้วเหรอวะ เอ้า กูต้องมาเล่นใหม่หมดเลย เอาจริงดิ โอ้โห พ่อมึงตาย ไอ้สัตว์ เรื่องหนอนต้องรีบใส่ละไป หนอน แอดแม่งเยอะๆ เฮ้ย เอา โอ้สแปมไม่ได้อีกอะกูให้กินกี่ตัวมาเนี่ยหนึ่งสองสามสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตัว ไอ้เหี้ย เตรียมพร้อมไอ้พอเนี่ยไอ้พอหน้าโง่เนี่ย โอเคเอาโง่สิบสองก็ไม่ได้หรอวะไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย มา F A ค่อยๆกินนะ โอเคมายี่สิบเจ็ดนาทีสี่สิบห้าวิใช่ไหม มาดิยี่สิบเจ็ดสี่ห้ายี่สิบเจ็ดเจละโอเค ช่างแม่งเอาก๊อปไปก่อนไปไป ความชิบหายอยู่ตรงนี้แหละ W S H I โอ้โหเอาจริงดิ S S เกินแล้วเนี่ยเกินแล้ว T A ก็แปลว่าต้องเปลี่ยนลิงก์ไป
Eleven minutes later.
เฮ้ยจะละจะละโอเค ต้องไปเจ็ดคูณห้าหรือสามสิบห้าคูณหนึ่งไอ้เหี้ยเมย์ก็ต้องหาใหม่โอ้โหคลิปที่ perfect ที่สุดในโลก
Two thousand years later.
ต้องหาคลิปที่มีความยาวแบบไม่มีตัวเลขไม่งั้นจะไม่ work เลย พอพอพอละเกมเหี้ยเนี่ยพอพอเป็นไปไม่ได้เนี่ยเล่นเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่นนะลาก่อยจบจบพอ นี่มาวันนี้จะต้องเล่นให้ผ่าน นี่อันนี้กูว่าเราเราต้องแก้ captcha ให้มันไม่มีตัวเลขเราจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องตัวเลขใน captcha ไม่มีตัวเลขจะปลอดภัยที่สุด นี่จะละ N B C N B C G B Great เฮ้ย ไอเลดโอเค ไอเลดได้ละ ใช่ไหม โอเค ไอเลด มาละ โอ้โห ความท้าทายในชีวิตนี่อันนี้เนี่ย ที่นี่ที่ไหน ไอไอรอบบริการเนี่ยมันมีชื่อเมืองมาให้ แล้วก็มีภาษารัสเซียอยู่ในชื่อร้านกูเลยรู้ อันนี้ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรเลย
A few, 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 few moments later.
เฮ้ยอันนี้นี่ไม่น่าใช่ขอกดไปดูกัน บอตสวานา เฮ้ยสุดยอด ว้าวแจ๋ว ยี่สิบเก้านาที นี่ไง แปะ แปดสิบหก ยี่สิบสอง โอเค เสียสละไอ้เหี้ยว้าเสียสละ มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย Z Z แน่ๆ ต้องเปลี่ยนจูนว่ะ โอเค เปลี่ยนจูนเป็น April แล้วกัน A หรือ March ดีวะ March March ได้ โอเค March แล้ว แล้วก็ตัด J ทิ้ง ต้องมี italic มากกว่า bold ใช่ไหม italic ไม่เอาเป็นนี้นั่น เอาเป็นนักกล้าม มีไหมแข็งแรงเกินไปเนี่ย มีไหม แข็งแรงเกินไปอ่ะ กูต่อยนะไอ้เหี้ย โอเค สามสิบเปอร์เซ็นต์ของฟอนต์เป็นฟอนต์ Wingdings โอ้โห ตายห่า ต้องถึงตรงนี้แหละ เป็นฟอนต์ Wingdings โอเค มีสีนี้ใน Hex Color Picker มีไหมวะ เฮ้ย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  ทำไมเป็น Hieroglyphic อ๋ออ๋อ Wingdings Wingdings เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยนะต้องทำกูตกใจหมดไอ้สัตว์ โอเค ได้ละ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่ D สี่สี่ D แล้วก็แฮชแท็กไป ได้ละ ต้องตัดเลขใช่ไหมโอ้กูลืมไปกูเปลี่ยนเลขพวกนี้ไป Wingdings หมดแล้ว กูเปลี่ยน Wingdings ให้หมดกัน ไม่น่าตัดได้แล้วไหมเนี่ยหกสิบสี่เกินแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยต้องเปลี่ยนสี เกิน เอ้ย เอ้ย ไม่เกิน ไม่เกิน สี่ เอ หนึ่ง C ศูนย์ สอง สี่ เอ หนึ่ง C ศูนย์ สอง แต่ว่าต้องก๊อปไอ้เฮียนี้เพิ่ม โอ้โห ต้องเป็น Times New Roman โอเค อุ้ย อะไรวะ กดข้อที่สามสิบ ตัวเลขทุกตัวต้องมีขนาดเป็นยกกำลังใช่ไหม สามหก เจ็ดแปดสี่สี่หกหกอันนี้หนึ่ง หลังๆจะไม่เห็นเนี่ย สี่ ฮะ ทุกตัวที่มันซ้ำกันต้องย่อขนาด โอ้ ตายเถอะโรบิน หกสิบสี่ สามสิบหก โอเค must include the length of your password อ๋อ ต้องความยาวสอดคล้องกัน แล้วต้องบวกตัวเลขด้วยเนี่ย ต้องตัดเลขเหรอเนี่ย เจ็ด มันไม่พอแล้วสีเงี้ย ก็ต้องเปลี่ยนสีอ่ะ เอาสีขาวเลยได้ไหม ศูนย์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 เนี่ย ง่ายดี สีขาวเลยได้ไหม เฮ้ย ไอ้ดำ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา บี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เฮ้ย สี่สี่ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ โอเค จากนั้นต้องทำให้ตัวนี้เป็นสองร้อย ก็เติมหนึ่งเข้าไป หนึ่ง หลังจากนั้นก็ก๊อป สองร้อย หนึ่ง ก็ ความยาวเป็น จำนวนเฉพาะ What the fuck จำนวนเฉพาะ จะบ้าตาย น้อยสุดคืออะไร ร้อยหนึ่ง ต้องร้อยเอ็ด โอเค แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง จบยัง ฮะ Current time ป้าบอกคอแตกไปแล้วมึงอ่ะ ต้องกูต้องเซตเวลาเป็นเที่ยงคืนเหรอโกงเวลาในคอมได้ไหมไป ก็คือเปลี่ยนเป็นเที่ยงคืนนะ ไป สิบสอง สิบสองศูนย์ศูนย์เหรอ ในเมื่อเวลาแม่งเป็นเที่ยงคืนไม่ได้ก็ต้องเป็นที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่ง เอ เอ็ม ต้องตัดตัวหนึ่งทิ้งแล้วจะได้เลย ไม่ก็ต้องเสียหนอน ต้องเสียหนอนแบบพอดีเป๊ะ เรามีเวลาเพียงแค่ยี่สิบวินาทีในการทำไอ้เหี้ยนี้ให้เสร็จ ซึ่งแม่งเป็นเหี้ยที่เหี้ยมา มีเวลาอยู่ ต้องก๊อปให้หมด โอเค ก๊อป yes ไป เอา ฮะ เหลืออะไรอ่ะ ก๊อป yes แปะ
Two hours later.
ให้นี้เป็นอิตาลิกไป ศูนย์ เฮ้ย สุดยอด Let's go ได้แล้ว ว้าว เย่ได้แล้วโอ้มั่วมาชั่วโมงหนึ่งโอ้ย ตัวเลขนั่งโง่ไอ้ศูนย์ เอาโอ้โหเฮีย